คนเกิดวันจันทร์นะคะ ประจำวันที่ 20-26 ตุลาคม 2568 นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแบบปุบปับกระทันหันก็ได้นะคะ เหมือนมันมีเรื่องราวอะไรที่มันเกิดขึ้นนะคะ เกี่ยวข้องกับครอบครัว การเงินความมั่นคงนะคะ หรือได้รับการติดต่อมาจากคนในครอบครัวก็ได้เกี่ยวกับการเงินความมั่นคง มีเรื่องทะเลาะจบพังกันนะคะ หรือว่า มันเป็นเหมือนสิ่งที่คุณรอคอยหรือจะต้องตัดสินใจแล้วอะไรที่มันไม่ชัดเจนก็ได้เหมือนกันนะคะ มีปัญหานะคะที่ต้องจัดการแก้ไข แต่ว่าเดี๋ยวคุณก็จะได้เริ่มต้นใหม่ ไอ้ปัญหาที่จบพังไปเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับ สิ่งที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณโฟกัสการเงินหน้าที่การงานได้นะคะ ที่คุณจะต้องตัดสินใจเนาะ แต่ว่าไอ้ปัญหาที่มีอะค่ะหรือการปิดกั้นหรือการตั้งกำแพงหรือกับใครก็แล้วแต่ที่มีปัญหาด้วยเนี่ยหมอรู้สึกว่าจะมีการเริ่มต้นใหม่ได้อยู่นะคะ คนเกิดวันจันทร์สัปดาห์นี้ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูซิว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไร คนเกิดวันจันทร์ประจำวันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคม 2568 นะคะ อัศวินดาบ Judgment แล้วก็ราชาเหรียญ เหมือนไพ่นะคะ อยากแนะนำให้คุณลุยให้เต็มที่เลยนะคะ สิ่งที่คุณทำหน้าที่การงานหรืออะไรก็แล้ว แต่อาจจะทำงานหนักหรือเดินทางไกลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลุยให้เต็มที่ขยันนะคะ กระฉับกระเฉงกระตือรือร้นนะคะ กับสิ่งที่ทำเนาะ จะมีเรื่องโชคชะตาของคุณนะคะ หรือว่าการตัดสินใจของคุณเกี่ยวข้องกับเรื่องความมั่นคงการเงินนะคะ การเงินคุณจะดีมากยิ่งขึ้น มั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ คนเกิดวันจันทร์สัปดาห์นี้ก็จะประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ